สวัสดีครับ อยู่กับเซอร์แตงโฟโตกราฟคนเดิมกลับมาแล้วต้องได้เช็คอิน วันนี้เรามาที่โรงแรม Hyatt at หัวหินนะครับ เป็นโรงแรม 5 ดาว ส่วนทางเข้าจะอยู่ตรงซอยข้างตลาดชิคาด้าเลยครับ
เดี๋ยวเราจะไปล็อบบี้กันมีรถกอล์ฟมารับแล้วเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คเอาท์กันครับ เอ้ย เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อน
มาถึงก็เบลอเลยเรา เดินเข้าล็อบบี้มาวิวแรกที่เราเห็นนะครับ เราต้องว้าวกันเลยทีเดียวเพราะว่ามันสวยมากๆนะครับ
รอเช็คอินแป๊บหนึ่งนะครับ โดยรวมของโรงแรมนี้นะครับ จะสวยงามแค่ไหน มีอะไรให้เล่นบ้างนะครับ มีมุมไหนให้ถ่ายรูป ซึ่งที่นี่นะครับเขาขึ้นชื่อเรื่องมุมถ่ายรูปเลยว่า the best นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่นี่ถ้ามาแล้วควรจะมีรูปตรงไหนไว้เช็คอิน เดี๋ยวตามผมไปครับ น้ำกระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูที่ห้องของเรากันก่อนว่าเป็นยังไง
ระหว่างทางที่เราเดินไปที่ห้องนะครับก็รู้สึกเลยว่ามันร่มรื่นมากเลยครับ พนักงานต้อนรับก็พาเราเดินมายังที่ห้องครับพร้อมอธิบายรายละเอียดซึ่งบอกเลยว่าบริการดี
ตรงนี้ถ้าเกิดว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมสามารถกดเบอร์0จากเบอร์ห้องพักได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
มากๆ
สำหรับ Hyatt นะครับก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่ดีเลยนะครับเฟอร์นิเจอร์ค่อนข้างใหม่หมดเลยนะ ซึ่งช่วงนี้ก็ราคาค่อนข้างถือว่าน่ารักน่ารัก ราคาจับต้องได้นะครับสำหรับ คนท่องเที่ยวแบบผมนะ ไม่แพงเกินไปนะครับ แล้วก็ถือว่าการมาพักผ่อนในสถานที่ระดับนี้นะครับ มีความเป็นส่วนตัว มีความ p r i v a t มากๆ บรรยากาศโดยรวมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบรรยากาศข้างนอกเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ระหว่างนี้ก็นอนพักแบบ
บรรยากาศโรงแรมมองไปทางไหนก็จะเห็นแต่ต้นไม้สีเขียวสวยงามร่มรื่นมากๆ และส่วนในโซนด้านหน้าครับก็มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่พูดง่ายๆว่าใหญ่มาก <laughs> ชายหาดสะอาดมากมีที่ให้นั่งเล่นพักผ่อนด้วย ก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ มีการจัดแบ่งโซนไว้อย่างสวยงามเลยครับ เหมาะกับการมาพักผ่อนนะครับ หรือก็มาโพสท่าถ่ายรูปเนี่ยแหละ และที่สำคัญนะครับโรงแรมนี้นะครับเป็นโรงแรมที่เปิดต้อนรับน้องสุนัขด้วยนะ
กับโรงแรมที่นี่นะครับเขามีกิจกรรมให้เล่นมากมายเลยนะแต่กิจกรรมหนึ่งกิจกรรมที่ผมมาเล่นก็คือยิงธนูเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสนุกแค่ไหน
สำหรับใครที่เล่นไม่เป็นนะครับไม่ต้องกลัวเลยตรงนี้มีคนสอนและคอยดูแลเราตลอดการเล่นด้วยครับ
ตอนนี้ครับผมก็เป็นกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมที่ผมชอบมากๆทุกครั้งที่ผมไปก็คือการเล่นน้ำเนี่ยครับและที่นี่เขามีสไลเดอร์พญานาคเราไปดูว่าความมันของสไลเดอร์พญานาคมังกรผมจะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนไป มันสนุกมากนี่กำลังจะเอารอบสอง <laughs> ถ้า3รอบก็ไม่ไหวนะเดินขึ้นบันไดเหนื่อย
เสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปกับสไลเดอร์ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นไฮไลท์นะครับที่นี่ทีเดียว พระอาทิตย์เริ่มตกดินนะครับบรรยากาศก็รู้สึกว่าฟินเวอร์เลยนะครับแถมท้องฟ้าก็สวยลมกำลังดี ทำให้รู้สึกผ่อนคลายกับการมาพักผ่อนครั้งนี้มากๆ เช้าวันใหม่ครับเดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากัน
อาหารเช้าในห้องแอร์นะครับ แต่เขาก็ยังมีมาตรการนะครับที่ดูแลก็ยังมีการล้างมือล้างขวดอะไรก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูลายอาหารกันว่า จะอิ่มท้องแค่ไหนไป สำหรับอาหารเช้าที่นี่ก็ต้องถือว่าเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเขาจัดเป็นลายเป็นกรุ๊ปนะครับเป็นกลุ่มเป็นโซนนะครับมีตั้งแต่อาหารไทยอาหารจีนอาหารฝรั่ง breakfast ยามเช้าแบบว่าไข่ไส้กรอกแฮมนะครับผม พวกเบเกอรี่นะครับที่ค่อนข้างเยอะเลยแต่ก็เอาตักที่เราเฉพาะกินก่อนนะ ไปกินกัน เริ่มกันด้วยที่อาหารไทยเลย <laughs> หิวกะเพรา
โดยรวมอาหารเช้าที่นี่ต้องบอกเลยนะว่าอร่อยถูกปากผมมากๆนะครับและมีอาหารเมนูพิเศษอันเนี้ยเจ๋งมากกินได้ที่นี่เลยแหละ รับประทานอิ่มแล้วเราก็ไปเดินย่อยชมบรรยากาศช่วงเวลาสายๆกับทะเลที่เงียบสงบและกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมที่ทางโรงแรมมีให้ผมมาเล่นในช่วงสายวันนี้ก็คือการออกกำลังกายในน้ำนี่เอง
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาพักผ่อน นะครับเดี๋ยวเราจะไปเต้นในน้ำดูนะ
โดยรวมถือว่าดีเลยนะครับ เป็นกิจกรรมที่ไม่เบื่อเลยครับ สบายๆ แช่น้ำกระโดดเล่นอยู่ในน้ำนะครับ แต่ผมว่าเพลงที่พนักงานเปิดเนี่ยมันบิวมากๆเลยครับ สำหรับโรงแรมไฮแอทต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ เหมาะกับการมาพักผ่อนสัก 2-3 วัน และถ้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมถ่ายรูปสวยๆไว้เช็คอินด้วย ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ในส่วนคลิปหน้าผมจะพาไปเดินเล่นถ่ายรูปที่เดอะบาร์ไลน์กัน บ๊ายบาย